เราอย่าตกนะ อาบ้านเราต้องลองอย่านะ
นี่นะคะ ทั้งสระก็จะเหลือแค่เราสามคนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ทั้งสระก็มีแค่เราสามคนพี่น้องนะคะ เนี่ยนะคะ เพราะว่านี่เป็นเวลา 11 โมงกว่าแล้วนะคะ ทุกคนเขาเล่นน้ำเขาก็ขึ้นกันหมดแล้วนะคะ เขาก็ หยุดเล่นกันหมดแล้วนะคะ เหลือแค่เราสามคน
ได้มาทำแบบนี้
พี่น้องนะคะ ที่ไม่ยอมหยุดเล่นนะคะ เราก็จะเล่นกันต่อ
พอดีอาม่านั่ง
เหนื่อยหรือยังคะ เติมพลังด้วยขนมใช่ไหมไม่ยอมเหนื่อยกันเลย นี่ก็เป็นเวลา ต้องเล่นตั้งแต่9 โมงนะคะ นี่ 11 โมงกว่าแล้วยังไม่หยุดไม่หย่อนเลย เอาเล่นไปเลยลูก พี่แพรก็รอชุดอยู่นะคะ พี่แพรก็อยากเล่นน้ำมากและตาพี่แพรเริ่มมองไม่เห็นแล้ว เพราะว่าพี่แพรจ้องแดดนานไม่ได้
โอ้โอ้
ปวดตา นี่ สนุกกันจริงๆ วิบวับวิบวับนะคะ มีน้ำพุด้วย นี่นะคะ น้ำพุ นี่นะคะ โอ้โห น้องอัมเมอร์เรานะคะ พอได้สไลเดอร์เองเป็นแล้วแบบ มีความมั่นใจในตัวเองมากเลยนะคะ คือไม่รอใครเลยนะคะ ลงปุ๊บแล้วก็เล่นต่อเนื่องเลยนะคะ เนี่ย สุดๆเลย สุดๆเลยครับ เหนื่อยกันบ้างไหม เวียนหัวกันบ้างไหมคะ เด็กๆ เหนื่อยกันบ้างไหมครับ ออสการ์ เหนื่อยบ้างไหม ไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ โอ้โห ไม่เหนื่อยเลย สนุกมาก เล่นเลยลูก สนุกก็เล่นไปเลยครับ แพรก็เป็นตากล้องอยู่นี่แหละค่ะ เนี่ย นี่นะคะ ก็เล่นกันให้อิ่มหนำสำใจไปเลยครับ เพราะว่านานๆทีเราจะมานะครับ เนี่ย วึบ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 น้ำก็น่าเล่นมากเลย แพรก็อยากจะว่ายน้ำ อยากจะลอยน้ำตุ้มตามตุ้มตามเหมือนกันเลย
ลงมาเลย
พี่แพรกระโดดไม่ได้อะสิ พี่แพรไม่มีชุดว่ายน้ำ
ตัวเล็กก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเราว่าเราไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำ เพราะว่าเราต้องทำตามกฎของเขานะคะ เราก็จะ ฝ่าฝืนก็ไม่ได้นะ เฮียก้าเบาๆหน่อยลูก โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นคะ
โอ้ยโอ้โห
เป็นยังไงบ้าง มันเป็นยังไง เหนื่อยกันบ้างไหม ร้อนกันบ้างไหมครับ อ่ะโบกมือ bye bye ก่อนออสการ์มือ โบกมือ bye bye กิฟโอ้ยหลับตาด้วยนะคะ น้ำเข้าตาเหรอลูก โอ้สวัสดีครับ แบบนี้เลยนะคะ นี่ เล่นกันแค่3คนพี่น้องนะคะ <laughs> นี่นะคะ ไม่ยอมเหนื่อยกันเลยนะคะหม่าม้าดูเลยนะคะ เหลือแค่เรา3คนนะคะ ไม่มีใครหยุดใครหย่อนเลยนะคะ โอ้โห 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 นี่นะคะ